บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลขอนแก่นนัดสวมชุดสีดำเพื่อแสดงจุดยืนเรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุขคืนธรรมาภิบาลภายใต้สโลแกนเซฟโรงพยาบาลขอนแก่นในช่วงเย็นวันนี้นะคะหลังจากกระทรวงสาธารณสุขมีคำสั่งย้ายนายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นไปปฏิบัติราชการที่กระทรวงและให้นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าดำรงตำแหน่งรักษาราชการแทน นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขส่งข้อความไปทางกลุ่มไลน์ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายห้ามออกคำสั่งย้ายขาดผอ.โรงพยาบาลขอนแก่นออกจากตำแหน่ง แล้วก็ห้ามย้ายนายเกรียงศักดิ์ออกจากตำแหน่งผอ.โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีด้วยจนกว่าการสอบสวนทางวินัยจะแล้วเสร็จ และได้รายงานเรื่องนี้ให้กับนายกรัฐมนตรีได้รับทราบแล้วนะคะขณะเดียวกันก็มีแต่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีที่เกิดขึ้นอีกชุดหนึ่งทั้งการกล่าวหาเรียกรับผลประโยชน์การออกคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายผู้อำนวยการของสองโรงพยาบาลและการดำเนินการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ